ไปดิพี่
โอ้มันหมดมากเลย
ใครเข้ามาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะครับพี่ๆคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมแล้วก็พี่วิชัยแล้วก็เพื่อนแดงด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมาบึงผีพรายกันนะ เราจะมาดูว่าเราเนี่ยจะเจอกันอีกหรือเปล่านะครับพี่ๆ
ทีนี้นะครับผมจะพยายามนะครับถือกล้องนะครับให้มันเนี่ยได้นิ่งที่สุดนะครับเพื่อ
เอ้ย
พี่ๆเนี่ยไม่เวียนหัวนะครับ
ใช่
ไปเด็กมึงรออะไร
เสียงอะไรวะ
ไปพี่
เสียงอะไรด้วยปลาหรือเปล่า
ปลาอาจจะบุบน้ำก็ได้
ปลาฮุบ
ฮุบ
ฟังแค่นี้
ไม่ใช่บลุบใช่ป่ะ อืม
มันเทส
เฮ้ย โอ้ยพี่ อึ๊บ
เฮ้ย
เราเดินช้าๆเรื่อยๆดิเดี๋ยวเราหาอะไรไม่ทัน
แดง แดง ใครก็ไม่รู้อยู่ฝั่งนู้น
ไหน
นู่นไปดู
ตาพี่ฟ้าเปล่า
ตาพี่อาจจะฟาดก็ได้นะ
จริง ไหนไหน
ไป ผมบอกเลยบรรยากาศนี้แบบ
เพื่อนที่ไหนเมื่อกี้
อย่างได้เลยนะพี่
เฮ้ย
เงียบสงบ โห
นี่มา
นี่ไปใช้เห็นที่ไหน
เอะใจไว้แล้วว่าเราต้องได้ยิน
มันเดินขึ้นมาไวมากเลย
เสียง
ตรงไหน
เนี่ย
มีรอยเท้าเปล่า
ไม่มีมันไม่ใส่รองเท้านะที่เห็นเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่รอยตีนอะ
ไม่มี
พูดพอพี่ไม่ให้ผมพูดพอ
ไปเดี๋ยวไปดู
มันต้องมีน้ำดิถ้ามันลงน้ำอะ
แต่มันต้องมีรอยเท้าอะนะอุ๊ย
ได้ยินเสียงปุ๊บน้ำเหมือนปลา กระโดดแล้วช่วงนี้ปลาตัวใหญ่อยู่ไง
เจออะไรไหม
เงียบเลยอะ ไม่เจอนะมันเดินขึ้นมาตรงเนี้ยใช่เปล่า
ตรงไหน
ตรงนี้เลย
ชินชัยตาฝ้าแล้ว
ที่เจอจริงๆ
เจออะไรเป็นยังไงรูปร่าง มันพี่พงษ์ป่ะ
เป็นยังไง
ไม่ตัวดำอะ
หรอ
แล้วมันใส่กางเกง ตัวเดียวแล้วก็มันไม่ใส่รองเท้านะ
ไอ้ลุงพี่พงษ์มานี่หรือเปล่าเพราะมันไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ไง
ใช่ครับ เพราะว่าบึงอันนี้มันเป็นแค่บึงเขื่อนนะครับแต่ว่าฝั่งโน้นจะเป็นบึงตรงป่านะ
ใช่
มันก็ห่างกันไม่กี่
มันใช่มันก็หากินทั่วอะไรพวกเนี้ย
ใช่
มันมีบ่อยิ่งปลาเยอะๆด้วยอ่ะ
แล้วถ้าได้เราถ่ายมาเนี่ยเราถ่ายบุตรสนามไม่ได้เราเป็นคนที่ไหนนะ
ไม่เคยเจอหน้าแล้วง่ายๆ หาทางลงไหมล่ะ
ต้องลงแล้วนะ
ลงทางนี้ไม่ได้
ลงทางไหนอะพี่
ทำไมลงไม่ได้
สูง
ลงก็ขาหักดิพี่เอ้ยพี่ลองลงดู
ฮะ
พี่ลงไปดิ
ไปพี่ฝั่งนู้น
ไม่ใช่ถือกล้องลงไม่ได้นะ
มันสูง
ไปฝั่งนู้นดิอ่ะ ฝั่งนู้น
ผมนี่เจอแล้ว
แต่ตรงนี้มันจะดีไงมันจะมีแบบเนี่ย ไม้ไผ่ลงด้วยไง
ใช่ไม้ไผ่มันล้มลงเราก็แบบเดินได้แบบสบายหน่อยนะ
กระโดดได้เลยแหละ
จริงๆเราก็กระโดดได้นะ
มันไม่สูงมาก
แต่ อึ๊บ ลงได้ป่ะพี่ชาย
พี่ชายนั่นน่ะ
อะไร ใครอะอะไร
นั่นน่ะ
ใครวะ
ผมถ่ายให้เห็นชัดไปเลย
รอด้วย
พี่ลงมาดิ
ตามไปที่ตามนะ
อะไร
เฮ้ยมันโดดแล้วมันโดด
เอ้ยมันโดดขึ้นไปละ
ทำไมพี่ไม่เห็นเหรอพี่บอกแล้ว
เออใช่ด้วยพี่ มาดิ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคลิปนี้
โหเมื่อกี้มันโดดขึ้นไวมาก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆครับนะ ใครจะตามไปวะเนี่ยลบเลย ตรงนู้นก็เป็นแบบบนยอดเขาแล้ว เฮ้ย
เคยดูดิ
ข้างบนนี้เป็นยอดเขานะพี่ ข้างไหนแล้ววะ
บอกแล้วไม่เชื่อมัน
ทางนี้กูว่าขึ้นไม่ได้หรอก
มันเป็น เนินผานะ
ไอ้มือพี่พงษ์นะใช่ป่ะ
ไปจริงพี่ เฮ้ย
อะไร
เสียงอะไรโดดตรงน้ำพี่ ผมได้ยินเสียงอะไรโดดตรงน้ำไม่รู้อะ
เบาๆ ไปเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไม่กลับมาที่เดิมเลย
อะไรวะเนี่ยมันมายังวะ
เบาๆนะ
มันต้องโดดเสียงดังขนาดไหนอะผมได้ยินเลยเมื่อกี้
เนี่ยเป็นเนินผา
ขึ้นไปได้ไงวะเนี่ย หน้าผานะ
เสียง ใช่พี่เสียงมันดังในป่านะครับ ได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรพี่ จะว่าคนมาหาบาร์ก็ไม่ได้นะ
นโฟนที่
ไปไม่ได้ ได้ยินหรอ
ได้ยินตามมาอยู่ข้างบน
ใจเย็นดิ โอ้โห อย่าเพิ่งหวั่นกันดิ เรามาดูเขาเรามาพิสูจน์เขาเราต้องใจถึงเลยดิ
พี่รู้สึกว่ากล้องเนี่ยเบลอยังไงไม่รู้นะ
เสียงอะไรวะ เสียงเดินอะไรไม่รู้จับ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 อยู่ตรงนั้น
โอเคชัดละ
มันตามมาฝั่งนี้
โห
เฮ้ย ผมเห็นเมื่อกี้เหมือนมี
แวบแวบ
แวบๆเข้าไปในนั้นนะ
เหมือนเจอแวบๆนะพี่ ตรงนู้นน่ะเมื่อกี้
เฮ้ยพี่เจอเหมือนกันไม่ใช่ไม่เจอ เสียงอะไรตรงนี้วะ ไปดูกันในบึงบ้าง
มึงก็น่ากลัวมากเลย อุ๊ย เอ๊ะ มันเดินอยู่แถวนี้
ระวังอยู่มันเข้ามาก็เป็นคอกัดคอ
อะไรวะ
พี่ผมเห็นอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้
เราไม่ได้
พี่เห็นป่ะ นั่นน่ะข้างในนู่น
เนี่ยเหรอเฮ้ย
ใช่ปะวะ
ใช่ป่ะ
มันนั่งแบบ
เบ้
จ้ำๆมองๆมีพิรุธสักอย่าง
เฮ้ยระวังนะ ทรงมันคล้ายผีโพงแล้วว่ะ
ไอ้ผีโพงที่เราไปจับกันน่ะ
ใช่
ผมว่ามันมาหากินที่นี่
หรือว่าเป็นผีโพงกันแน่
ตรงนี้มันกบหมดแล้วนะแดงนะ
ใช่เดี๋ยวผมว่าใช่แหละไอ้ตรงนั้นมัน น้ำแห้งหมดแล้ว
ใช่ หุย
นี่น้ำเริ่มสมบูรณ์แล้วนะ
ไม่แน่นะ ผีโพงเนี่ยอาจจะย้ายมาตรงนี้ก็ได้นะ
ตรงนี้ปลาเยอะมากแล้วแม่งมีแต่ปลาไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆครับ
ได้ยินเสียงโดดปะ
เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ย ได้ยินไหมพี่
เนี่ยโดดแล้วเนี่ย
ลองไปดูดิ
ผีโพงชัดๆเลยเนี่ย เสียโดดเหมือนกบเลย ปิดไฟก็ปิดไฟก็
ปิดไฟทำไม
ปิดทำไมพี่อยู่ๆมัน
ระวังมา
กัดคอทำไม
เออ
ไม่ใช่เผื่อมันกลัวแสงนะมันไม่ออกมาให้เราเห็น
นี่
เอาที่อย่างนั้นก็ได้
ใช่ป่ะ
เอาดิ
ปิดไฟเหรอ
เออเดี๋ยวมันไม่กล้าโผล่มา
ใช่ เดี๋ยวถ้าเราปิดไฟแล้วมันโผ
เจนชัยพูดก็มีเหตุผลอยู่อ่ะ
ล่มานะแสดงว่าคือผีโพง ถ้ามีแสงนะมันไม่ออกมา
โอเค
ไปเดี๋ยวเราปิดไฟกัน
ปิดไฟแล้วนั่งดูตรงนี้มา
เอามีดในกระเป๋าพี่ได้
หืม จะอ่ะ
เบาๆหน่อยเสียง
อยู่ตรงไหน
นี่
พี่เปิดดาวเลยมาดูกล้อง
เดี๋ยวเงียบๆกันนะครับทุกคนครับ
ใช่ โอเคเราเงียบๆเลยนะพี่ พี่ได้ยินเสียงไหมอะ เฮ้ย
เปิดไฟทำไม
โห บอกพี่ๆนะมืดมากเลย
แสงกระพริบกระพริบ
อะไรนะ
หิ่งห้อย
หิ่งห้อย
เปิดไฟไหม ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้มันดังในน้ำ
เปิดดู
1 2 3โอ้ย เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย พี่โต ปิดต่อเหรอ โอเค
เราไปสู่ให้ได้
ได้ยินปะ ได้ยินเสียงปะ
เสียงอะไรในน้ำไม่รู้อะ เสียงอะไรวะ
มาแต่เสียง ไปดูกันใกล้ๆไหมล่ะ
ไปดูใกล้ๆเลยไป ไป
ดูเลย
นั่งดูอย่างนี้จะเจออะไรล่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเราเนี่ยได้ยินเสียงชัดมาก
บึงน่ากลัว
โอ้น้ำนี่ ยังมีอีกเยอะนะเนี่ยน้ำ
น้ำเหม็นจัดเลย
อย่างนี้ที่ผมชอบ
เหม็นเลย น้ำเหม็นซีดเลย
อะไรวะ
ไหน
เนี่ย
มันมองเราอะ
ตกใจเลย
แล้วน้ำเหม็นเหม็นจัดเลย ลงมาหากินได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วหัวอะไรวะ ฝั่งนี้วะ
ขึ้นบกขึ้นไปดูกันไหมล่ะ
เหมือนไม่แอบดูเรา
มันในมันอะไรวะ มันข้ามรถนะ
อะไรเหี้ย
เด้อเลย
อ๋อ
เอ๊ะ
มีทั้งข้างบน ทั้งผู้ชม
ลิพี่ชายไอ้ท้อง
โอ้โห
ไอ้นาคำลีท้องหรือเปล่าครัว มลีท้องอยู่จองตองยัวมันเด้อยันนั่นเลย นะแปลว่าเราเนี่ยจะขึ้นไปดูนะครับว่าจะเจอหรือเปล่า เมื่อใครโผล่น้องเสร็จ
โอ้เลย
พี่ยายน่ะท้องป่ะ 或许呢，该摸也行了嘛。
ถึง
เออพี่ไอ้ชุดโดดอะป่ะท้อง ลิ
ท้อง
ป่ะไปชูกูไม่ดิจะขั้วเชียวเลยก็อยู่
เนี่ยผมบอกให้ออกกำลังกายเยอะๆเห็นไหมไม่มีแรงเลย
เออ
จะมาล่าผีโพงเนี่ยกลัวจะโดนล่าเองไหมเนี่ย
โอ้โห ดูด้วยใครจะโดนเล่าเลย
ดูนี่ผมอ่ะ
นี่
ไม่ต้องให้ใครถือให้
เป็นไงล่ะพี่เอ้ย
ใช่
แรงเหลือเฟือ
จริงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
กล้องมันอาจจะสั้นแล้วคนดูเนี่ยจะ มึนหัวนะ
ไปไปไป เดี๋ยวพี่เจอของจริงเดี๋ยวพี่ยิ้มไม่ออก
เออ
พี่จะใช่ไหม
เนี่ย อืม
ผมเพิ่งเจอ ลบอะไรออกไปดิ ลบอะไรออกแล้วก็ถ่ายใหม่
อืม
เนี่ยพี่ไม่มีความเตรียมพร้อมไง
พื้นที่พี่ใช้เต็มนะ
พี่ชายไม่มีความเตรียมพร้อมไงพี่ ฮะ ไปพี่เดี๋ยวมันไม่กล้าออกมา
พื้นที่เต็มเหรอ
อืม
พี่ลบออกอะไรสักอย่าง
ลงมาสบายเอา
อาจจะได้ไม่ต้องลบหรอกเอาแบบพื้นที่ไปเลย
แบบรูปภาพอะไรเงี้ย
วิดีโอพี่ที่แบบพี่อัพลงแล้ว
แบบพี่ไม่ได้ใช้อะวิดีโอ
หรือลบ CapCut ไปเลยแล้วก็ค่อยเอามาโหลดใหม่
ระวังนะระวัง
ลบ CapCut ไปเลยแล้วเอามาโหลดใหม่ เร็วพี่
ว้าว
เร็วๆพี่
ลบไม่ได้ดิ
ทำไม
เจ๊งเลยดิ
ค่อยตัดต่อยังไง
ก็ค่อยมาโหลดใหม่ไง โอ้ไม่มีความเตรียมพร้อมเลยพี่
เดี๋ยวไฟฉายก็ดับอีกนั้นฮะ
พี่
ผมไม่เจอตัว พี่ทำแบบนี้จบเลย พี่ดูพี่ ดูเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูก่อนนะ ไปพร้อมกันดีกว่า โดนทำลายขึ้นมานี่จบเลย
จะมองเอาลูกกูเข้า
มีสองลูกไม่ใช่เหรอ
อยู่ที่ตัวลูก
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเข้านี่นะ
อุ้ย ใครกระทืบเท้าวะ ผมเตรียมให้พี่มาลูกหนึ่งนะผมเตรียมให้พี่เลย
ไหน
อยู่ในกระเป๋า
อ๋อนะ
เดี๋ยวพี่ใช้นี้ให้ดับก่อนเนอะ อย่าไกลมือนะตัดอะ
นั่นแหละที่มีท่าไหมไม่กลัว
นี่มา
ที่เจอแล้ว
ผมได้ยินเสียงอยู่ตุ๊บ
อุ้ย เมื่อกี้เราเจออยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
ไหน
ตรงเนี้ย
มันที่โผล่มาให้หัวลูกเดียว
ใช่ หัวลูกเดียวอะ
ตัวเหรอ
ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ รู้ปลาช่อน
โอ้ยปลาช่อนในตัวขนาดนั้นนะ
ดีแค่ แต่วันนั้นเห็นปลาลอยขึ้นมาตายหลายตัวแล้วนะ
แดง แดง
ไปพี่
เดี๋ยวถือไฟแฉกพี่นะเอ้ยถือกล้องให้พี่นะ
ทำไมพี่
ทำไม ไม่ใช่ พี่รู้นิสัยมันนะ
มันจะดับแล้วใช่ไหม
เออมันจะดับ เรารู้นิสัยมัน
โอ้
พี่เพชรมาเอาไฟฉายมาไว้ครับ เขาไม่ค่อยเตรียมพร้อมไง
ไม่ใช่เตรียมพร้อมแล้วเนี่ยถ้าสองรอบไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ พี่ชายเป็นพระเอกของผมนะครับ
อ่า
นี่รู้เรื่องสว่างเจี๊ยบ
จริง โอ้ยพี่
รอบนี้ไม่ดับแล้วนะพี่ เปลี่ยนทันใหม่ๆเลยนะ อ่ะรอบนี้เอาไงแดง
ขึ้นไปข้างบนมา
กูได้ยินเสียงข้างบนแค่
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูป่ะ
รออะไร ไปดิ
เดี๋ยวให้
มาเดี๋ยวผม
ว่าเราแนะนำมันเยอะให้แดงนะ
ก็ให้น้องใหม่นำมั้งนะพี่นะ ไม่ได้เรียนรู้ประสบการณ์นะครับ พี่ได้ยินตรงไหนพี่
แถวๆเนี้ย
นะ
อุ๊ย
เฮ้ย
ข้างล่างได้ยินเสียงข้างล่าง
ตามมาก่อนน้ำอ่ะ
ไอ้บ้าเมื่อกี้ได้ยินตรงนี้ แล้วอยู่ๆมันดังอะไรฮะเฮ้ย
อุ้ย
โดนน้ำมา
ไปดูดิ
พี่ต้องไปดูดิ
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
แบบกระโดดตุ้มโคตรดังอะ อุ้ย
เฮ้ยแดงลูก แดงลูก
เจอปะ
เดินเข้าไวเลยลูก
วิ่งไปดูดิพี่
อุ๊ยเหี้ย
ไปพี่เร็ว ลุกเร็ว
กูด้วย
เดี๋ยวขึ้นมาพี่อึ๊บ มา โห
เกี่ยวอะไรวะ
เกี่ยวนี่ไง โอ้โหพี่
ไปแล้วพี่ ระวังระวัง
น้ำกู เอาออก
ไป
เอา
เจอปะ
กูฟังเอา จุกเลยจุกเลยเหรอ
โห เมื่อกี้เรารีบเกินอ่ะ
โอ้ยตามไม่ทัน ยังไม่ทันเห็นหน้าเห็นอะไรเลย นั่งพักก่อนพี่
โอ้จุกเลย
จะเบรกได้เหรอ
เอาไงแดง
เขาล้มมึงก็หัวเราะเขา
ไม่ได้หัวเราะ
จุกเลย
มึงควรจะให้กำลังใจเขา
ไม่ใช่แล้วมัน เกี่ยวกับรากไม้
เกี่ยวกับรากไม้ไง
เห็นอยู่ไม่ใช่ เราตามมันไม่ทันแล้วแหละเราปิดไฟรอมันดีกว่า รอสัก 2-3 ชั่วโมงไปเอาให้สุดคลิปนี้
แต่พี่เจอมันเดินขึ้นมาหายไปไหนวะ
จะดูดิ
เออผมก็เจอเมื่อกี้
หรือมันปีนไปฝั่งนู้นวะ
เฮ้ย
โอเคปิดไฟดีกว่า
ระวังด้านหลังนะมันมาผลักเราล่วงไปเลยนะ
พี่ถือมีดยังมีดอยู่ไหน
อยู่นี่
เออไม่ต้องห่วงฝากงั้นเราปิดไฟรอดูกันดีกว่า
มา โอเค
ไม่งั้นเราจับตัวมันไม่เราไม่ได้เห็นหน้ามันแน่นอนแหละคืนนี้
ปิดไฟพี่
มันดังมาจากน้ำ
เรารีบขึ้นมา จากตรงนี้ดีกว่า กลัวว่ามันอยู่ๆมันจะผลักเราตกเอาไง
ใช่
เปิดไฟดิ
ส่งไฟกันนะ
ไม่ได้แล้วไปแล้วพี่
ไปไฟดีกว่า เดี๋ยวมาภาพเราตก
ตกขึ้นมาได้ไง
เราต้องระวังนะ
ไม่เจอก็กลับแล้วนะ
เฮ้ย
มีเสียงวะ ใครลง
ไม่ใช่ได้ยินเสียงแล้ว
ไม่ผมเห็นอะไรเนี่ยพี่ไม่ส่องดู
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันตามเราอะ
โอ้ โอ้
เฮ้ยตามไป
โดนมึงเหรอ
ไม่หัวโดนไม้ดิโอ้
โดนปะ
ไม่โดนพี่เกือบโดน
เฮ้ยรีบจะตามไปอีกแล้วเหรอ
ตามไปดิ
มันขึ้นไปข้างบนแล้วพี่โอ้
ผมเห็นหน้ามันแล้วเมื่อกี้เป็นผีโพงตัวที่เราเจอกันน่ะพี่
ไม่เลยอะไวมาก
เออ
เฮ้ยแล้วมันมาตรงนี้ได้ไงวะ
โอ้
มันหากินที่นี่ไงพี่ปลาเยอะ
เออ ตรงเนี้ยปลาเยอะด้วย
โหเมื่อกี้หลบ
ไม่มากินกบเบื่อแล้วมันมากินปลาต่อเปล่าวะ
ไอ้ตรงนี้มันมีทั้งกบทั้งปลาเลยพี่เวลาฝนตกนี่ยิ่งมีเยอะเลย
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เราไม่เห็นนะ มาอยู่ตรงน้ำเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เออนั่นดิ เอาง่ายเรารู้แล้วว่า เป็นผีโพงที่มาอยู่ตรงนี้แต่ผมคาดว่าน่าจะมีผีพายด้วย
ใช่ใช่พี่
วันนั้นเราเจอไม่ใช่แบบนี้นะ
พวกนี้มันเป็นสัตว์ประเภทเดียวกัน
ใช่
มากินของเน่าของเขียดกบอย่างนี้
อืม
เป็นสัตว์ประเภทเดียวกัน
รู้แต่ว่ามันไม่เหมือนกันไงมันไม่เหมือนตัวที่เราเจอกันที่เรามาเมื่อก่อนไง
ใช่ใช่
มันเป็นผีโพงที่เราเจอกันที่นู่นเลย
เหมือนเป๊ะเลย
เราต้องมาไขปริศนากันแล้วแหละคลิปและคลิปหน้าเราต้องมาไขคลิปฮะ
มาได้ไงวะ ระยะก็ หลายกิโลนะ
รอบหน้าเดี๋ยวต้องมาดูให้แน่ใจว่าใช่ผีโพงไหม
แต่ผมเห็นเมื่อกี้เป็นผีโพงที่เราเจอกันที่นู่นเลย
ใช่ทรงคล้ายเลยนะที่ว่าทรงคล้ายเลย
เอางี้ดีกว่าเรายังไม่เห็นใบหน้ามันที่ชัดเจนเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเอาให้มันชัวร์กว่านี้เลยดีกว่า เราตามไปตามมาอย่างเงี้ยเราว่าไม่ทันหรอก
ไม่เจอหรอกใช่
เมื่อกี้มันก้มหน้า
เอางี้พี่
เราไม่รู้ว่าแสงมันอยู่ไหน
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาวางแผนกันดีๆเลยแล้วก็มากัน
โอเค
ว่าจะเอาไงดีกับมัน ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ครับผมเดี๋ยวเรากลับกันยังมันดึกแล้วไงพี่ดูดิ
ใช่ดึกแล้ว
ดึกแล้วอ่ะ พี่ยังไงก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ตามด้วยนะครับคลิปหน้าผมพิวิชัยเบสนะครับจะมา
ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
เราจะมาอีกครั้งนะ
แล้วก็วางแผนกันให้ดีกว่านี้แล้วก็จะเตรียม
ใช่ครับ
มีดอะไรให้ครบกว่านี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันปาขึ้นมาเลยนะ
ใช่ครับ
ป่าไม้ขึ้นมานะพี่
แล้วแรงมันเอามาจากไหนไม่รู้เยอะแยะไม่แปลกนะมันกิน ของน้าคงเสียไงมันเลยมีแรงเยอะ
เมื่อกี้มันเหมือนมันก้มหน้าอยู่ตรงนี้
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าไปพี่กลับเถอะดึกแล้ว
ไปโอเคครับพี่เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
โอเคครับคลิปหน้านะ
ไป